สวัสดีค่ะ ทัศนาสุติน นักวิชาการจัดเก็บรายได้สังกัดกองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้กองคลังก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนในส่วนที่กองคลังดำเนินการนะคะ ก็จะมี 2 กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมท้องถิ่นดีด้วยภาษีและค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็กิจกรรมรักแม่ฮ่องสอนใช้ป้ายแม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะจากการที่กองคลังก็เคยประชาสัมพันธ์นะคะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีรายได้มาจากแหล่งใดบ้างนะคะ ก็จะมีรายได้มาจาก 2 แหล่งด้วยกันนะคะ ก็คือรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บแล้วก็จัดสรรให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ แล้วก็รายได้อีกประเภทหนึ่งก็คือรายได้จากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดเก็บเองนะคะ ในส่วนของรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บแล้วก็จัดสรรให้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรายได้จากภาษีรถยนต์นะคะ ก็ประเภทนี้ก็จะมาจากการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือกันใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนนะคะ ภาษีตัวนี้ก็จะนำมาพัฒนาแม่ฮ่องสอนของเรา 100% นะคะ สมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ เสียภาษีรถยนต์ แล้วก็ภาษีรถจักรยานยนต์นะคะ ในทุกๆปีนะคะ ภาษีตัวนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียไปเท่าไหร่นะคะ ก็จะตีกลับมาพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรา 100% เลยนะคะอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ภาษีตัวนี้ก็จะมาจากการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ เราก็จับจ่ายซื้อของจากร้านค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ตัวนี้คือ VAT 7% นั่นแหละค่ะ อันนี้เขาก็จะรวมไว้ในสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือภาษีตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็จะนำมาพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ วิธีการหรือวิธีการจัดสรรหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ทางคณะกรรมการการกระจายอำนาจก็จะเป็นคนจัดสรรเงินตัวนี้ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะคะค่ะ แล้วก็รายได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดเก็บเองนะคะ ก็จะมีภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้ค้าน้ำมันนะคะ แล้วก็ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้ค้ายาสูบประเภทที่ 3 ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ เป็นค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรมนะคะ ค่ะก็ในวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราโดยกองคลังก็ได้ดำเนินกิจกรรมท้องถิ่นดีด้วยภาษีและค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะซึ่ง พวกเราจะมีส่วนร่วมในการพัฒนารายได้จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราได้อย่างไรแล้วก็รายได้ในส่วนนั้นจะนำมาพัฒนาแม่ฮ่องสอนของเราได้อย่างไรนั้น เราก็อยากจะขอเชิญชวนชมคลิปนี้ด้วยกันนะคะซึ่งเป็นคลิปที่เราจะทำให้เราเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะคะว่ารายได้ของอบจ.มาจากแหล่งใดบ้างนะคะค่ะเชิญชมคลิปนะคะ
คุณทราบหรือไม่ว่าแม่ฮ่องสอนของพวกเราจะพัฒนาและเจริญก้าวหน้าได้ ต้องใช้เงินมาพัฒนาจากไหน แล้วคนแม่ฮ่องสอนจะช่วยได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าท้องถิ่นดีด้วยภาษีและค่าธรรมเนียม รายได้หลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีภาษีที่เป็นรายได้หลักของอบจ.แม่ฮ่องสอน ที่จะนำมาพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอน มี 2 ช่องทางครับ 1. รัฐบาลจัดเก็บแล้วจัดสรรให้ 2. อบจ.แม่ฮ่องสอนจัดเก็บเอง 1. รัฐบาลจัดเก็บแล้วจัดสรรให้ จะได้จากภาษีรถยนต์ มาจากการใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนของคนแม่ฮ่องสอน หากทุกท่านเปลี่ยนมาใช้ป้ายทะเบียนจังหวัดแม่ฮ่องสอน รายได้จากภาษีก็จะเพิ่มขึ้น สามารถนำไปพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ 100%ภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นภาษีที่ได้มาจากการซื้อสินค้าที่มีการออกใบเสร็จรับเงินกำกับภาษี 2. อบจ.แม่ฮ่องสอนจัดเก็บเอง โดยจัดเก็บรายได้ 3 ช่องทาง 1. ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้ค้าน้ำมัน ได้จากจำนวนยอดขายน้ำมันของปั๊มน้ำมันมาตรฐานในจังหวัดแม่ฮ่องสอน 2. ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้ค้ายาสูบที่จำหน่ายถูกต้อง มีใบอนุญาตให้จำหน่าย หรือผู้ค้ารายย่อยรับมาจากตัวแทนจำหน่ายในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน 3. ค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรม นักท่องเที่ยวเข้ามาพักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวนเพิ่มขึ้น ค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนชาวแม่ฮ่องสอนช่วยกันใช้ป้ายทะเบียนรถจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซื้อสินค้าที่ออกใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษี เติมน้ำมันจากปั๊มน้ำมันมาตรฐาน ซื้อยาสูบจากร้านที่จำหน่ายถูกต้อง มีใบอนุญาต และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณเองก็สามารถทำได้เลย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนารายได้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพียงแชร์ที่พักที่เที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวรับรู้มากที่สุด เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาก ก็จะส่งผลถึงรายได้เพิ่มขึ้นด้วย เพียงแค่นี้ความเจริญก้าวหน้าก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนการมีส่วนร่วมโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็จะเป็นกิจกรรม รักแม่ฮ่องสอนใช้ป้ายแม่ฮ่องสอนการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์หรือว่ารถที่เป็น6ล้อ10ล้อรถขนส่งอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนนะคะ ภาษีทั้งหมดก็จะนำเข้าแม่ฮ่องสอน 100% เช่นกันค่ะซึ่งวันนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ชมคลิปนี้เช่นกันค่ะซึ่งเป็นคลิปที่ เราได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับ การใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนว่าเราจะทำยังไงแล้วเราจะได้อะไรจากการใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนบ้างนะคะค่ะขอเชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
รู้หรือไม่ว่า ใช้เท่ากับช่วย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ใช้เท่ากับช่วย ใช้เท่ากับช่วย ใช้ป้ายทะเบียนรถจังหวัดแม่ฮ่องสอน ช่วยประชาชนทุกคนจะมีส่วนร่วมในการพัฒนารายได้ และนำเงินรายได้ไปพัฒนาท้องถิ่น หากเราใช้ป้ายทะเบียนรถของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว เรายังได้ช่วยให้ภาษีนั้นกลับมาให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งการใช้ป้ายทะเบียนรถทุกประเภท หากใช้ป้ายทะเบียนแม่ฮ่องสอน ภาษีรถประจำปีที่ประชาชนได้ชำระแล้ว ก็จะถูกจัดสรรเงินงบประมาณ ให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน 100% ฟังไม่ผิดจริงๆครับ หากใช้ป้ายทะเบียนแม่ฮ่องสอน ภาษีก็กลับมาพัฒนาแม่ฮ่องสอนอย่างแน่นอน คำถาม สมมุติว่าเราใช้ป้ายทะเบียนรถจังหวัดเชียงใหม่ แต่ชำระภาษีที่ขนส่งแม่ฮ่องสอน คิดว่าจังหวัดไหนจะได้รับภาษี คำตอบ จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าหากเราใช้ป้ายจังหวัดไหน ภาษีก็จะคืนสู่จังหวัดนั้นๆ ได้รับคำตอบกันแล้ว ฉะนั้นช่วยกันครับ ใช้เท่ากับช่วย ช่วยและบ้านเมืองของเราก็จะพัฒนาไปด้วยกัน ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา และนำเงินรายได้ไปพัฒนาท้องถิ่น การที่จะพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เจริญก้าวหน้า เหมือนกับจังหวัดอื่น ก็ขึ้นอยู่กับพลังของคนแม่ฮ่องสอน ป้ายทะเบียนรถจังหวัดช่วยให้แม่ฮ่องสอนเจริญก้าวหน้า รักแม่ฮ่องสอนใช้ป้ายแม่ฮ่องสอนกันเถอะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์หมายเลข 053-612-046 องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน โทรศัพท์ 053-611-385 ต่อ 406 สนับสนุนการมีส่วนร่วมโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน